อือหือ ก็ชงออกมาได้สวยขนาดเนี้ยจะไม่ให้ซื้อซ้ำได้ยังไงทุกคน คือเป็นมัทฉะที่แบบหลงไปลองกระปุกแรกแล้วอะมันต้องซ้ำจริงๆนะ วันนี้ก็มาเปิดกระปุกใหม่กัน อันนี้ Daoww เพิ่งได้ของมาเลย เป็นกระปุกที่ 2 นะคะของตัวนี้ กระปุกนี้ก็จะเป็นผง Matcha Nishio พรีเมียมนะ อันนี้ Daoww ได้มาจากร้าน BK Bakery นะคะ เดี๋ยว Daoww จะแปะพิกัดไว้ให้ ตัวเนี้ยก่อนหน้านี้ Daoww ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะ อันนั้นจะเป็นกระปุกแรกที่ได้ลองแล้วแบบติดใจเลย หลังจากที่กินกระปุกแรกหมดอะของก็ขาดตลาดไปสักพักเลย แล้วก็รอจนเขาเติมของก็เพิ่งได้กดสั่งมาเลย อันนี้ก็ขึ้นกระปุกที่ 2 แล้วนะคะ ตัวนี้เขาจะออกโทนถั่วคือแบบไม่เขียวไม่สาหร่ายเลยนะ เพื่อนๆใครที่ชอบแบบโทนถั่วเนี่ย Daoww แนะนำตัวนี้เลย พอไม่ได้กินตัวนี้มาสักพักอ่ะวันนี้ก็เพิ่งเปิดกระปุกที่ 2 ก็อยากจะชิมรสชาติของมัทฉะจริง ๆ วันนี้ Daoww ก็เลยคิดว่าจะเอามาชงเป็นเพียวมัทฉะนะคะ ส่วนตัวแล้ว Daoww รู้สึกว่าการกินแบบเพียวมัทฉะมันทำให้แบบเราเข้าถึงรสชาติของมัทฉะได้ดีที่สุดนะคะสำหรับมัทฉะตัวนี้ Daoww แนะนำเลยว่ากินง่ายแล้วก็คุ้มมากๆทุกคน ใครที่ชอบโทนประมาณนี้ก็ไปลองกันได้นะ